สวัสดีครับ พบกับช่อง Big Review เช่นเคยนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ผมได้รีวิวสองตัวนี้คือ Saber Tiger กับ Pteranodon นะครับ คลิปนี้ก็ตามสัญญาที่ว่าจะมารีวิวการรวมร่างให้ฟังนะ พูดถึงก่อนรีวิวก็ที่บอกครับ ปืนเก็บไว้ไหนครับ นี่ครับ มีเขาบอกอยู่ว่าพี่เก็บด้านเสียบหลังเลยครับ เป็นแบบเหมือนเป็นแบบกระเป๋า backpack ของ Tyrannosaurus นะครับ ถ้าในเวอร์ชั่นของ DX อ่ะ ไม่มีก็เก็บที่นกอะไร ถ้าเป็นเวอร์ชันของโชคินทำโชคินก็เก็บไว้ในตัวนะครับ เก็บไว้ในตัวเลย นะฮะ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวจะทำการรวมร่างเป็น Daizyujin ให้แล้วกันนะครับ โอเค เริ่มจากพระเอกของเรากันเลยเทโรซอรัสนะครับ ถอดปืนออกก่อนนะฮะ ปืน <coughs> ถอดปืนออกนะฮะ พับแขนขึ้นเหมือน DX เลยนะครับ DX ทำไงก็ทำงั้นเลยครับ นะฮะ แต่จุดแตกต่างของ DX กับมิพาเอซูเปอร์มิพาสิ ก็ เวลาของ DX เนี่ยเวลาเปิดออกปุ๊บพับหัว ลงใช่ไหมครับ แต่นี้ไม่ครับ อันนี้คือดึงเลย ดึงออกมา ดึงหัวออกมาอย่างนี้ครับ ดึงออกมาเลยนะฮะ แล้วดึง คอของส่วนหน้าออกมา นี่ครับ อันนี้คือจะรู้ว่าเป็นไดโนแทงเกอร์ก่อนนะ ผมลืมบอกไป เนาะ โอเค อันนี้ส่วนคอนะฮะ ดึงออกมา ลงมาไดโนแทงเกอร์ตามหลักก่อน ร่างรถถังนะฮะ ก็แกะเจ้านี่ออก แกะเจ้าตรงกลางนี่ออกเลย นะครับ โอเค แกะแล้วก็จะเป็นรูไว้เสียบหัวของจูแมมมอสตรงกลางอกนะครับ มันจะนึกออกทำไมวะเนี่ย ขอโทษที ขอไปด้วยครับ โอเค ใส่เหมือนเดิมเนาะ เฮ้ย หลอนแล้วผม โอเค ต้นสนแล้วกัน ผมขอต้นสนเลยนะ โอเคครับ ใส่ไปเหมือนเดิมเนาะ ขอโทษด้วยครับ ขออภัยด้วยแต่ก็ดีเหมือนกัน จะได้รู้ว่าเขาถอดแบบนี้เนาะ โอเค เตรียมก่อนนะ เตรียมขา เตรียมอะไรแบบ ไม่อยู่ในท่านี้นะฮะ อยู่ในท่านี้ ไม่รู้ท่าไหน ช่างมัน โอเค จากนั้น เตรียม ต่อไปก็ จูแมมมอสนะฮะ จูแมมมอส เริ่มเลยก็คือในการถอดหัวมาก่อน ถอดหัวออกมา จากนั้นมีข้างในจะมีแบบเหมือนด้ามจับนะฮะ ก็จะมีแบบที่เสียบ ก็งัดออกมาอย่างนี้สุดเลย จะบอก แล้วก็ที่ว่าไอ้ตรงเนี้ย ตรงหน้าอกของไทแรนโนซอรัสเก็บยังไง นี่ครับ จะมีรูเก็บเนี่ย ตรงนี้ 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 เสียบเข้าไปเลยครับ นี่คือที่เก็บนะฮะ ที่เก็บของ หน้าอกไทแรนโนซอรัสนะครับ เก็บเข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยวเข้าไปนี่เรียบร้อย ทีนี้ไม่ต้องหมดที่ก็หมดปัญหาชิ้นส่วนหายแล้วนะครับ โอเค นั้นตรงแขน แขนก็เหมือนกัน คือไงเดีย งัดขึ้นมาวันนี้งัดขึ้นมา กะประมาณนี้ครับ มันไม่แบบ ไม่รู้ยังไง คืองัดขึ้นมา เหมือนกับ ให้มันตรงนี้งัดตรงนี้ จากนั้นเหมือนเดิมครับ DX ทำไงทำกันครับ เปิดมา เปิดมาอย่างนี้ นะฮะ จากนั้น ครับหมุนแขนประมาณนี้ ปืนที่ว่ามีบทบาทในร่างไดโนทังเกอร์ ก้อนนะครับ เสียบเข้าไปที่ ตรงใต้รูตรงใต้ขาหลังใต้เท้านะครับ รูใต้เท้า เสียบไปเลย นะฮะ ก็อย่างที่บอกฮะเหมือน DX ทุกอย่าง เหมือน DX เลย เกือบทุกอย่างแหละอะไม่เหมือนทุกอย่าง เกือบทุกอย่าง นี่ วันนี้ เสร็จแล้วไปเสียบกับไทโนซอรัสนะครับ เสียบอย่างนี้ อย่างนี้ <coughs> ก็เป็นชิ้นส่วนปืนใหญ่ละ ชิ้นส่วนปืนใหญ่ จากเรียบร้อยนะครับ วันนี้ นี่ จากนั้น จะมีด้ามจับตรงนี้ฮะ จะมีส่วนตรงปลายนี้อยู่ฮะ เสียบไปที่รูฮะ รูหน้าอก ที่ผม งัดเอาส่วนหน้าอกออกนะฮะ เสียบไปก่อน เอาไปเสียบไว้ก่อนนะฮะ เสียบไว้ก่อน ได้ประมาณนี้ ได้ <coughs> ประมาณนี้ครับ โอเค ส่วน ไทรเซราทอปกับเซเบอร์ไทเกอร์ ไม่มีนะครับ พับหาง แล้วก็ตรงนี้ จุดนี้ งัดออกมาครับ ขออนุญาตใช้อุปกรณ์นะครับ งัดยากอะ่ะ ผมกลัวมันหักนะ พูดตรงเลย เดี๋ยวการคองัดปุ๊บผมก็เจ็บเลยอะ เจ็บนิ้วเลยอะผม แป๊บนะ ของงัดก่อน มาละ งัดมาประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ จากนั้นก็คือหมุนออกมากางออกมา แล้วก็พับเข้าไป นี่ครับ แค่นั้น เอาไปเสียบครับ เสียบกับรูหัวเข่าของไทโนซอรัส ขาซ้ายนะฮะ ขาซ้ายก็เสียบขาซ้าย ขาขวาก็เสียบขาขวา นะครับ ซ้ายเสียบซ้าย ขวาเสียบขวา อย่าสลับกันนะฮะ เซเบอร์ไทเกอร์ เหมือนกันเลย เหมือน DX เลย พับเขี้ยวขึ้น พับเขี้ยวขึ้นมา ให้อยู่ประมาณนี้ พับเขี้ยวขึ้นมา นะฮะ <coughs> จากนั้นคือพับขา ให้มันแบบราบกับพื้นนะฮะ พับขามันราบกับพื้นพับขาขึ้นนะครับ พับขาขึ้นโอเคจากนั้นเหมือนเดิมครับ <sighs> งัดยากจริง งัดยากนะฮะ บอกเลย ขออนุญาตงัดนอกเกมนะฮะ ก็อย่างที่บอกฮะ Saber Tiger แน่นมาก แน่นมากครับโอเค ภาพมากลางเหมือนเดิมเช่นเคยครับเหมือนไทเซอร์ท็อปเลยกลางเสร็จกลับพับกลับเข้าไปใหม่นะฮะ โอเคประมาณนี้ ลูกเล่นก็อยู่ประมาณนี้นะ ขาไม่ค่อย จัดก่อน โอเคเหมือนจะเสร็จแล้วนะแต่ยังนะยังก่อน พูดแค่นอนครับพับหัวลงมา พับหัวลงมาอย่างนี้ จากนั้นเหมือนเดิมครับพับปีกไปเหมือนคลิปที่แล้วที่ผมบอกนะฮะพับปีกเข้าไปพับปีกเข้าไป สังเกตนะครับตรงนี้จะเป็นร่องนะฮะเสียบกับ ขาหน้าของจูไมมอสจะมีสลักนี่ครับสังเกตสลักนี้ครับเสียบเข้าไปที่ร่องนี้ครับ เผื่อบางคนแบบไม่รู้ครับอย่าไปเจียออกนะครับอย่าไปตัดออกเชียวมันเสียไปได้นะถ้าตัดออก เรียบร้อยครับ จูเซนชะไดโนแทงเกอร์ครับ เป็นร่างก่อนที่จะรู้ว่าเป็นไดจูจินนะตอนนี้ร่างนี้ บทบาทก็มีอยู่แค่ว่า ยังไงเดีย ก็เป็นรถถังเนาะร่างรถถังก็ บทบาทก็สมกับรถถังนะฮะยิงบทบาทก็สมกับรถถังยิงอย่างเดียวยิงอย่างเดียว ยิงอย่างเดียวไม่มีเลยยิงนะฮะ ยิงอย่างเดียวเลย แต่ว่าโอเคนะ สวยร่างนี้ผมชอบนะ มันก็โอเคดีอ่ะ มันดูแบบ เหมือนเป็นหุ่นยนต์เนี่ยคือแปลงร่างลงรถถังก่อนอะ โอเค นะฮะต่อไปก็ เรียกว่าเป็นเทพ ท่านเทพไดจูจินนะฮะท่านเทพเอาแต่ใจ ย้ำนะครับเอาแต่ใจ โอเค เอาก็คือทำการดึงพุทธทอนออกก่อนนะครับ จากนั้นพับหัวไปเลยเหมือน DX เลยครับพับหัวไปเลยจากนั้นเหมือนเดิมพับปีกกลับไป นะครับเรียบร้อย รอน ต่อไปก็ดึงหัวของจูแมมมอสออกมานะครับ ดึงหัวจูแมมมอสออกมาดึงเอาเจ้านี่ออกมาด้วยไอ้ที่ว่าหน้าอก ที่ส่วนหน้าอกที่ว่าผมเก็บเอาไว้ดึงออกมาด้วยครับ ดึงมาเลย งัดออกมา อะไรวะ ไม่เอานะอย่าหักอย่าหักขอร้อง โอเคไม่หักนะครับ ผมว่าอะไรวะ นี่เลยโอเค นะออกมาก็ไปเก็บไปติดที่หน้าอกเหมือนเดิมนะฮะ โอเค จากนั้น เดี๋ยวพับหางนะครับ หางเป็นอย่างนี้ พับปลายเหมือน DX เลยพับปลาย จากนั้นเสียบไปที่รูของหลังของตัวแมมมอสนะครับ เสียบเลย จากนั้น ขาสองข้างนะฮะ พับ ไม่พับดิ กลางมาแบบนี้ กลางประมาณนี้ โอเค เหยียดกลางเหยียดประมาณนี้ จากนั้น พับหัวของไทรเซราทอปกับเซเบอร์ไทเกอร์ขึ้น พับขึ้นนะครับ พับขาขึ้น พับขึ้นนะฮะ จากนั้นปืน ถอดออกครับ ปืนถอดออกเลย ปืนถอดออกครับ บทบาทของปืนต่อไปก็คือ ติดหลังไดโจจินแค่นั้นแหละครับ ติดหลังเฉยๆ ไม่มีอะไรเลย ไม่เคยออกมาใช้ ไม่เคยเห็นไดโจจินถือปืนยิงเลย แม้แต่ครั้งเดียว ถ้าที่ผมรู้นะ ไม่เคย เพราะว่าไดโจจินถือดาบครับ ดาบ เพราะฉะนั้นกางไหล่ออกมา ให้สวยงามนิดนึง กางไหล่ออกมาครับ กางออกมา อันนี้พับตรงนี้ครับ พับเข้าไปเลย หมุนดิ ไม่พับ หมุน กางเอาส่วนมือออกมานะฮะ โอเค เหมือนเดิมครับ ข้างนี้ก็เหมือนเดิม กางมือออกมานะฮะ โอเค อันนี้ก็ได้รวมร่างก่อนที่นกจะมาติดนะฮะ เหมือนในหนังได้เลย จากนั้นถอดหัวครับ ขั้นตอนการถอดหัว เหมือนเดิม ถอดเลย แกะออกมานะฮะ ดึงตรงส่วนนี้ออก ดึงออกนะครับ ดึงออก โอเค ใส่เข้าไปที่หัว ใส่ไว้เฉยๆครับ ใส่ไว้เฉย ใส่ไว้เฉยๆเลย จากนั้นเอาหัวเนี้ย หัวของไทโนซอรัสเข้าไปที่รูที่ร่องที่หน้าอกครับ เข้าอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะ เข้าไปเลยครับ แบบนี้ เข้าไปเลย นะฮะ วันนี้ให้มันอยู่แบบเก็บไว้ข้างในครับ วันนี้ จากนั้นปิดเหมือนเดิม เอาส่วนนี้ปิดเหมือนเดิม ปิด เก็บให้มันแน่นเหมือนเดิม เข้าที่เรียบร้อยประมาณนี้ ก็ได้ประมาณนี้ จากนั้น นี่ พูแทนรอนนะครับ แปะที่หน้าอก แปะไปเลย ลืมบอกไป เก็บก่อน มันจะมีแบบไอ้สลักนี้ครับ สลักของอันนี้ นะครับ เสียบเข้าที่รูของ นี่มันมีรูอยู่สังเกตดีจะมีรูนะสองข้างเลยเนี่ยครับรูสองข้างเลย เสียบไปเลย เรียบร้อยก็ได้ครับแล้วก็ได้แล้ว เราส่วนต่อไปก็คือขั้นตอนสำคัญคืองัดเขาออกมา เรียบร้อยครับ Daizyujin อันนี้มันมอดชิลนะฮะ อันนี้แล้วก็ก็อดฮอนดาบก็อดฮอนดาบของท่าน ดาบของไดจูจินนะใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย เหมือนเดิมครับ อันนี้มีแบบด้ามก็มีแบบอันนี้คือส่วนที่ติดกับไดโนแทงใช้กับไดโนแทงเกอร์เสียบกับหน้าอกครับ ส่วนนี้ก็เสียบกับมือด้ามสั้นด้ามสั้น สั้นนะผมว่าดูมันสั้นๆนะ แต่ผมว่าติดแน่นอยู่นะผมลองรวมร่างหลายรอบแล้ว ติดแน่นมาก ไม่หลุดไม่อะไรเลยนะฮะ โอเคจับท่า action นิดนึง ว่าจุดขยับก็อย่างที่บอกฮะโอเคใช้ได้ผมชอบอยู่นะ เรียบร้อยครับเลยจะกินติดโล่ติดดาบเรียบร้อยครับ แล้วที่บอกจุดขยับคง ขา ข้อเท้านะฮะ ง่ายๆครับ ก็แค่ว่าดึงออกมา ดึงออกมาอย่างนี้ดึงออกมากาง บอจอยออกมา ของไทรเซราท็อปกางง่ายมากเลยแต่พอของเซเบอร์ไทเกอร์ กางยากมากครับ กางยากมากเลย นะฮะ กางยากมากเลยอ่ะแล้ว ผมเบื่อตรงที่ว่า ใส่แล้วผมกลัวหักอ่ะพวกเนี้ย กลัวหัก ถ้าหักนี่คือผมไม่รู้จะซื้อที่ไหนแล้ว มันก็มีขายเท่าไหร่แต่คือ มันไม่มีใครขายแยกเป็นมือสองหรอกถ้าขายไซส์มือสองคือขายรวมหมดเลยแล้วเขาคงไม่เก็บเอาไว้ ถูกไหมฮะ เว้นแต่ว่าจะเป็นพวกพ่อค้า ขายแยกได้อย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะฮะ เหมือนเดิม งัดออกมา ยากมากยากมากเลย โอเคแป๊บนึงฮะ โอเค นะฮะ จากนั้นก็เสียบเข้ารู ของบอลจอยเลย บอกตรงว่า ไอ้งัดเนี่ยผมกลัวมันหักทุกที่อ่ะ หักนี่คือผมเครียดอยู่เหมือนกัน เรียบร้อยครับ สังเกตที่ว่ามันมีจุดขยับอย่างที่บอกนะ ส่วนจุดขยับอื่นๆ อย่างพวกแขนขาก็ดีโอเคถือว่าดีนะ ตามสภาพของมิซูเปอร์มิพา ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่แบบกันพลาที่ว่าขยับแบบจุดขยับแบบ อย่างนั้นอย่างนี้เหมือนพวกมาสเตอร์เกตไม่ใช่นะฮะ อันนี้โอเคโหถือว่าโอเคอยู่นะ โอเค สวยนะครับ สวยอยู่ ผมชอบอยู่วันนี้ ผมคิดว่า เออ คิดถูกที่ซื้อมานะฮะ <coughs> เพราะว่าดูแล้ว เออ มันแบบ เขาก็เหมือนเป็นแบบ meta ว่าเออต้องมีกัน ทุกคนทุกคนประมาณ80-90%คือต้องมีตัวเนี้ย คือต้องมีตัวนี้ ผมก็ไม่รู้เพราะอะไรนะ แต่ผมก็ซื้อมาจนได้ เพราะเห็นว่าแต่ไม่เพราะไม่ซื้อว่าเพราะมันต้องมี เพราะซื้อว่ามันสวย มันสวยนะฮะ โอเคเลยละเอียดโอเค ตอนแรกผมก็ไม่ค่อยสนใจหรอกตอนนั้น แต่ตอนนี้ดูดูมาเออมันก็น่าสนใจดีอะ เฮ้ยเขารู้สึกผมนะ น่าสนใจ คือบางทีอ่ะผมอาจจะแตกลายก็ได้ แตกลายจากกันพลามาเล่นเจ้านี่แทน เล่นพวกซูเปอร์มินิพาแทน บางทีกันพลาคนนั้นมีคนนี้มีอะไรเงี้ย แต่ผมก็ไม่ใช่ว่าจะแบบเออเลิกเล่นกันพลานะ ไม่ใช่นะ ผมยังเล่นอยู่ ผมยังซื้อมาประกอบซื้ออะไรอยู่ นะฮะ ซื้อมาประกอบซื้อมาเล่นอยู่ อะไรเงี้ย แต่ก็ช่างเถอะ ตอนนี้ก็เข้าสายนี้ไปก่อน เพราะสายนี้ผมเลยว่าโอเคนะ ไม่ขี้เหร่เกินไป ไม่โอเวอร์จนเกินไป <coughs> โอเค ก็ โดยภาพรวมก็คือสวยงามดีฮะ มันก็ สมส่วนอะ สมส่วนอารมณ์ประมาณ DX ย่อส่วนเลย แต่แค่เพิ่มจุดขยับนิดนึงนะครับ โอเคสำหรับการรีวิวการรวมร่างเป็นไดยูจินก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ